คลิปนี้เราพามาทานอาหาร บุฟเฟ่นานาชาตินะครับ ที่ตึกใบหยกสกายนะครับ ร้านอาหารบุฟเฟ่ร้านนี้จะอยู่ที่ชั้น 81 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีอาหารอะไรน่าทานบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปนี้นะครับ
พระเจ้าเอาเป็ดปักกิ่งให้หนูด้วยนะ หนูไม่เอาแตงกวา
โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินสำรวจอาหารก่อนนะครับ โอเคราคาบุฟเฟ่ที่นี่นะครับ คนละ 1,250 บาทนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เริ่มจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำ refill รวมอยู่ใน 1,250 บาทแล้วนะครับ น้ำก็จะมี หลายแบบเลย มีน้ำลิ้นจี่มีน้ำส้ม นะครับ เดินมาตรงนี้ ก็จะเป็นของหวานนะครับ ของหวาน น่ากินมาก ของหวานเยอะเลย ตรงนี้ก็มีแพนเค้กด้วย มีแพนเค้กด้วยนะครับทำสดๆใหม่ๆนะครับ ไอศครีมก็มีนะครับ อยู่ในคอร์สแล้ว ครับ หรือจะเป็น ข้าวเหนียวมะม่วง ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาอะไรครับพี่
อ๋อกระพงอบเกลือครับ
ฮะ
กระพงอบเกลือ
อ๋อ ปลากระพงใหญ่ขนาดนี้เลย โอ้โหใหญ่มากปลากระพงนะครับ อันนี้กุ้งทอดกระเทียมนะครับ ตรงนี้เป็นพิซซ่านะครับ เป็นบุฟเฟ่นานาชาตินะครับที่นี่ มีเคบับด้วย ตอนนี้ก็จะเป็นผัดไทยนะครับ ผัดไทยกุ้งหัวเยิ้มนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะครับ มาในโซนทะเลแล้ว มีหอย ปูกุ้ง ปลากระพงยักษ์นะครับ แล้วก็ปลาหมึก หอยนางรมที่นี่สดนะครับ นะครับย่างสดๆ ฝั่งนี้เป็นโซนย่างกุ้งนะครับ กุ้งหัวเยิ้มนะครับ กุ้งแม่น้ำย่างมันเยิ้มนะครับ น่ากินมาก กุ้งมันเยิ้มนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอถ่ายให้ชม นี่ไง ร้อนเลย จานนี้ร้อนๆเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสเต็กนะครับ สเต็กแซลมอนนอร์เวย์ ลูโมตะนะครับ แล้วก็ ซี่โครงแกะออสเตรเลียโฟกราวก็มีนะครับ โอ้มีโฟกราวด้วย เอาอะไรเพิ่มเนี่ย อ๋อ แซลมอน ทูน่า โซนนี้เป็นโซน อาหารญี่ปุ่นนะครับ ปลาดิบ นะครับ นานาชาติจริงๆครับ มีเกือบทุกชาติ ชาบูน้ำตก ชาบูเนื้อสไลด์สวยๆเลยนะครับ โอเคครับ ที่เด็ดของเราอยู่ตรงนี้นะครับ
พ่อจอร์ดร้องไห้ทำไมพ่อจอร์ดร้องไห้ทำไมพ่อจอร์ดร้องไห้ทำไม
เป็ด แล้วก็หมูกรอบนะครับ ที่นี่สุดยอดมาก เป็ดที่นี่อร่อยมาก หนังกรอบ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ โอเค อันนี้ไม่ไหวละ ยืนกินละ <laughs> ฝั่งนี้จะเป็นสลัดนะครับ มีสลัดให้ทานด้วย ครบเลยนะครับ 1,250 บาทนะครับ อิ่มเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอาหารที่เราตักมานะครับ ง่ายๆทีเด็ดเลย หนังเป็ด หนังเป็ดหนังเป็ดกรอบๆแล้วก็ กุ้ง มันเยิ้มนะครับ นี่ก็เป็นอีกที่เด็ดหนึ่งนะครับหอยนางรม สดๆนะครับ โอ้เยอะเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะครับ มากินเป็ดก่อนนะครับเป็ดปักกิ่งนะครับ น่ากินมาก หากินยากนะครับ เพราะว่า ส่วนมากข้างนอกเขาจะขายเป็นตัวนะครับ อยู่นี่ก็ กินหนังได้เลยนะครับ สั่งข้างนอกก็ต้องสั่งเป็นตัวนะครับต้องกินเนื้อมันด้วยแต่ที่นี่นะครับบุฟเฟ่ต์ 1,250 บาทนะครับ หนังได้ล้วนๆนะครับคุณจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามากินกัน เด็กเสียงดังมากเลยอยู่ใน <laughs> นี่ไง ครับ จิ้มเลย นี่น้ำจิ้มนะครับ เป็นสูตรของที่นี่เลยนะครับ อร่อยครับ คำที่สองนะครับ โอ้ย สวยมาก ครับ เดี๋ยวเรามากินกุ้งนะครับ ดูกุ้ง ตัวปานกลางนะครับ แต่ผ่าหัวมันเยอะมาก ดูก่อน มันล้วนๆ เนื้อนะครับ เนื้อแน่นๆ จิ้มนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเรามาชิมหมูกรอบกันนะครับ กรอบๆเลย ครับ จิ้มนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ยอดกุ้งตัวที่สองนะครับ มันเยิ้มเลย
ลง
เนื้อแน่นๆเลยนะครับ
กินถือกิน
เนื้อ มาอีกแล้ว5คำ จากเมื่อกี้4คำนะครับ จะซัดให้หมดเลย อร่อยมาก นี่เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ สดมากๆ ปูอัดแน่นๆเลยนะครับ อันนี้อาหารญี่ปุ่น ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว นะครับ เบิด2แผ่นเลยนี่ แผ่นเลยนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ
อยาก
อืม อืม สุดยอด มีโฟกราวด้วย น่ากินมาก เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ โอ้โหราคา 1,250 บาทนะครับ
โอ้ยอย่า เนาะพี่บุญ
มีทั้งหนังเป็ดปักกิ่งนะครับแล้วก็โฟกราวก็มีนะครับแล้วก็กุ้งมันเยิ้มคุ้มมาก ใบหยกสกายนะครับชั้นที่81นะครับอย่าลืม ชิมดูเซ่ นี่
หลบใครเด็ก เล็กคนเดียวโอเค
โฟกราวนะครับ
วางหัวนะครับ
อืม
นี่ครับ ขึ้นมาแล้วมันสกปรกนะพี่บุญ
อืม
พี่บุญครับ
อืม อืม
ไม้กลางค่ะ ตกตรงไหน
อร่อย อร่อย มาอีกแล้ว เห็นไหม
แค่ข้างล่างนั้นมีอะไรบ้าง
อีก
แต่ว่าตับอะไรเยอะไม่ได้
อันนี้เป็นจานที่ 3นะอันนี้มี5คำ
มันก็แห้งเหมือนกันแห้งเหมือนกินได้
สุดยอดมาก เนี่ยเดี๋ยวกินโชว์เลย
เนื้อด้วยเหรอใส่ทั้งสองลูก เนื้อมีอยู่ ข้างบนนั้นมีอะไรบ้าง มีหมูกรอบ คาลอรี่ ไม่ได้บอกว่าไม่ต้อง
กินเลย กินเลย
ถ้ามันจะเสียบ
อืม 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 โคตรกรอบเลยฮะ
เผ็ดค่ะ
ว่าบ่ยังไม่แต่อยากให้ลูกเศร้าแต่ หาแต่แนวแสลง บ่ให้มันกินแล้วก็แล้ว ไอ้ก็ดอกเดี๋ยวมันก็
มันลื่น
ว่า
ว่าไม่ใช่แม่อยากยังลูกอยากทำ มันก็กินเมดอยู่ได้คือมันของแสลงเด้
เดี๋ยวมากินกุ้งนะครับ ซูมเข้ามาที่หัวหน่อย หัวเยิ้มๆไม่ใช่หัวนี่นะ นี่นะหัวเยิ้มเลย หัวมันเยิ้ม เดี๋ยวมาชิมเนื้อมัน มืออีกแล้ว ซูมเข้าไปที่ปาก อร่อยจริงๆ อันนี้เป็นจานที่3นะครับ จานที่3หรือจานที่4ไม่รู้ อร่อยมาก อัดให้คุ้มนะครับ เดี๋ยวชิม ไม่ต้องชิม กินต่อเลย ทำไมต้องชิม นี่นะ อ่ะ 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 โอเคครับ ที่นี่เขาให้เวลาทาน บุฟเฟ่นี้นะครับ 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมง เราได้รอบ 1 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ จะหมดเวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ
เลย
โอเค มาอีกจานแล้ว เอาไหม มาอีกจานแล้ว น้ำจิ้มอยู่ไหน อันนี้หนังเปล่าๆนะครับ ขอเข้ามา ที่นี่ใจดีมากนะครับ ให้ด้วย ถึงเวลาของหวานแล้วนะครับ ได้ข้าวเหนียวมะม่วงมานะครับ น่ากินมาก อยู่ในบุฟเฟ่ต์นี้ด้วยนะครับ ของหวานนี้นะครับ มีเยอะมากเลยนะครับ แต่เราเลือกกิน ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ มะม่วงหวานมาก มะม่วงฉ่ำมากนะครับ โอ้ย อิ่มแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ พามาทานบุฟเฟ่นานาชาตินะครับ ที่ ตึกใบหยกชั้นที่ 81 นะครับ อร่อยมากๆ กินหนังเป็ดเยอะมากนะครับ อาหารหลากหลายมากนะครับ นานาชาตินะครับ ราคานะครับ ต่อคนนะครับ ก็อยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ คือเน็ตๆแล้วนะครับ รวมแล้วนะครับ แต่ไม่มีน้ำเปล่านะครับ ที่นี่ ถ้าจะกินน้ำเปล่าก็ต้อง เพิ่มอีกขวดละ 25 บาทนะครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ครับใครที่ ทานข้าว เสร็จแล้วนะครับที่ชั้น 81 นะครับ ก็อย่าลืมเดินขึ้นมาที่ชั้น 84 นะครับ จุดชมวิว บนสุดของตึกใบหยกนะครับ สวยมากๆ ใครที่ชอบก็ ขึ้นมาชมได้นะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศ สวยๆ ไฟแสงสีกรุงเทพมหานครนะครับ